สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงโดยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้เลยนะคะ มันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เป็นการเจาะจงบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ฟังไว้เป็น guideline ค่ะ ถ้าจากไพ่นะคะ คนที่คลุมเครือและคนรักเก่านะนี่ทำเป็นสองช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะ นี่อาจจะทำช้านิดนึงนะ แต่นั้นนี่จะดันให้ไวๆนะคะ ก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไพ่อาจจะสลับกันได้ อาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เช่นกันนะ มันเป็นแล้วแต่บุคคลนะคะ มันไม่ได้เป็นการเจาะจงบุคคลนะจำไว้นะ อ่า ลัคนานิด อ่าลัคนาก็ดูได้นะศาสตร์ไทยก็ดูได้ นี่แบ่งออกเป็นตะวันตกค่ะ ในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนชาวราศีพิจิกอาจจะดูคลุมเครือนิดนึง อาจจะมีนิ่ง อาจจะมีการทำให้เสียใจบ้าง รู้สึกเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์นี้เหลือเกินไพ่บอกว่าถ้าคุณไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็น อ่า ความรักที่แบบยังแบบดูนิ่งๆนะ ยังแบบ มีโกรธกันบ้าง มีอะไรปิดกั้นกันบ้าง ก็คือยังไม่ค่อยเปิดใจให้กันทีเดียวนะคะ จากไพ่ ไพ่บอกว่าใช้เวลานิดนึงค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ความรักความสัมพันธ์ของคุณต้องใช้เวลานะคะ ชาวราศีพิจิก เขา อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนดุๆนิดนึง แต่ก็เป็นคนดีเช่นกันค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือภาวนาให้เขาแบบว่า จริงจังกับคุณสักที หรืออยากจะไปกับคุณสักที นะคะ ด้วยความที่สามถ้วยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันเหมือนเป็นการที่คุณรักกันแบบเพื่อน รักกันแบบว่า เปิดเปิดใจอยู่ แต่ว่าในที่นี้มันยังมีความอึดอัดใจ คือเปิดใจคุณตัวคุณอาจจะเปิดใจให้เขา แต่เขาอะเหมือนคนที่ปิดกั้นรู้สึกเสียใจอยู่ตลอดเวลา คิดเองเออเองอะไรประมาณนี้ไพ่เดซันค่ะ ไพ่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆค่ะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ ให้ใจเย็นนิดนึงนะ ไพ่บอกว่าอาจจะมีบ้างสิ่งที่มันผิดพลาด อาจที่จะเป็นชาวราศีพิจิกอาจจะมีข้อบกพร่องบ้างนะ แต่ก็มันก็อึดอัดใจเหมือนกันกับความรักความสัมพันธ์นี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่ามีไพ่คนที่แบบอยู่ในกรอบ คนที่ไม่ยอมออกมาจากตรงตรงนี้เลย ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าปิดกั้นตัวเองแหละ ประมาณนี้นะ ก็คือต้องใช้เวลาหน่อย ไพ่บอก อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ ดูเหมือนเขาอาจจะแข็งๆใส่ชาวราศีพิจิกสักเท่าสักนิดนึงไหนขอไพ่หน่อยสิเขาคิดยังไงกับชาวราศีพิจิกคะเขาคนนั้นคิดยังไง อืมความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีบ้างที่แบบ หยุดหยุดพูดพูดคุยคุยนะแต่เขามีเกณฑ์ที่เขาอยากจะแอบไปหาคุณแอบไปเจอคุณนะเขามีบ้างที่เขาโกรธคุณบ้างนะแต่ด้วยความที่แบบว่าความรักความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นะคะจากไพ่นะ ให้ความชัดเจนไม่ได้แต่ Wheel of Fortune ค่ะมันมีทางออกของมันนะคะไพ่ The Sun มันมีทางออกจริงๆความรักความสัมพันธ์เขาอยากจะทำให้มันดีขึ้นสามกระทาเหมือนเป็นประมาณที่ว่าเขาคิดไว้แล้วล่ะว่าจะเป็นคุณน่ะมันเหมือนเป็นการที่เขาก็คิดว่าความรักความสัมพันธ์ของเขาอ่ะกับคุณอยากจะไปให้มันไกลกว่านี้แต่เขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันเหมือนกันนะเขาก็ไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะจบหรือว่ามันจะหยุดแค่นี้อ่ะ เขาก็พยายามพาคุณไปถึงฝั่งอยู่นะเขาจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายผ่านการแต่งงานมานะด้วยความที่เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณเขาก็แฮปปี้เขามีความสุขมากนะคะแต่เขาก็มองปัญหาในสิ่งที่เป็นอยู่มองในสิ่งที่ปัญหาที่มันมีอยู่นะคะเขาก็อยากจะมีความสุขกับคุณแต่บางทีคุณดูนิ่งดูเงียบดูแบบนิ่งไปจริงๆเขาไม่รู้ว่าคุณจะจบหรือว่าคุณควรจะไปต่อกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่บอกเขาอยากจะทำให้มันดีขึ้นจากที่มันแย่เขาก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นแบบเหมือนทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่าเดิมกว่าเดิมไม่ใช่แบบว่าอยากจะให้อยู่แค่แบบนิ่งๆนะคะเก้าเหรียญค่ะเขายังอยากมีความสุขและอยากไปต่อกับคุณอยู่นะคะชาวราศีพิจิก อ่าอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกเนี่ยแหละค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มันดูอาจจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็ต้องใช้ใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะชาวราศีพิจิกอ่าแนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกค่ะ อาจจะมีความจู้จี้จุกจิกใส่บ้างนะไพ่บอกว่าเหมือนเป็นการที่เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะไพ่ Judgment เขายังรักคุณค่ะเขายังไปต่อกับคุณยังเป็นได้ระยะยาวคุณยังคบกันได้ระยะยาวเขากลัวเสียคุณไปนะคะเขาพยายามอยู่นะพยายามใส่ใจพยายามแบบเรียกร้องความสนใจจากคุณด้วยเช่นกันเขารู้ว่าคุณให้ความชัดเจนเขาไม่ได้เลยเต็มร้อยอ่ะ แต่ไพ่บอกสองถ้วยเขารักคุณอยู่นะคะ Temperance ค่ะเขาอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเขาพยายามประคับประคองนะ ไพ่ The Fool ค่ะเขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนแบบยากเย็นเหลือเกินเขาคิดมากคิดหนักทีเดียวค่ะและชาวราศีพิจิกก็คิดมากเหมือนกันนะมันเหมือนเป็นการที่ว่าชาวราศีพิจิกยังเปิดใจให้เขาไปแบบ ไม่ได้คิดว่าจะให้เขาคนเดียวอะ่ะเหมือนคุณอยากคบใครหรือคุณอยากจะคุยกับใครชาวราศีพิจิกเปิดใจให้คุณคุยนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่ว่าสองถ้วยเขาก็รักคุณเช่นกัน อืม Temperance ความรักความสัมพันธ์ของคุณอะยังกลับมาวนเวียนหากันยังมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่นะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์นี้ช่วงนี้อาจจะจู้จี้จุกจิกกันมากเกินไปนะไพ่ก็บอกว่า อ่ามันก็ยังไปได้ต่อนะคะพอมีไพ่ Judgment คุณยังคบได้ระยะยาวอยู่นะกับคนนี้ นะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะชาวราศีธนู ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไหนขอไพ่ซีแนะนำหน่อย อืม ถ้าคนที่ยังไม่ได้พูดคุยนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะ เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะชาวราศีพิจิกนะคะจะมีการสื่อสารและพูดคุยกันและปรับความเข้าใจกันนะคะการให้อภัยค่ะนะหรือใครที่ทำอะไรผิดพลาดกันก็ควรที่จะให้อภัยแล้วคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะชาวราศีพิจิกนะลองเปิดใจพูดคุยกันค่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกดีกว่า คนรักเก่าชาวราศีพิจิกค่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง The Fool ค่ะ ช่วงนี้คนรักเก่าน่าจะโสดเนาะ อืม เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะ อยากพูดคุยอยู่นะ อยากคุยอยากคุย อยากรู้ว่าคุณเป็นไงบ้างสบายดีไหมสองกระทาเขาก็รอให้คุณติดต่อมาอยู่นะ แต่เขาก็ยังมีความโกรธคุณอยู่เช่นกันอยู่ลึกๆประมาณนี้เขาก็รู้สึกปิดกั้นอยู่เหมือนกันอึดอัดใจเหมือนกันนะ อ่า เขาอยากเจอคุณค่ะชาวราศีพิจิกแต่เขาก็ยังปิดกั้นตัวเองแปดดาบไม่ใช่ว่าอยากจะคืนดีก็คือยังไม่อยากคืนดีแหละก็คือเหมือนเขาก็อยากให้คุณไปเจอสิ่งดีๆนั่นแหละประมาณนี้นะห้าดาบอืมเขาไม่อยาก ก็คือประมาณว่าเขาอาจจะเคืองคุณนิดนึงนะไพ่สเตรนค่ะนะ เขาเห็นคุณอะเป็นคนที่ เหมือนแบบ ไม่เสียใจเลยกับเรื่องที่มันแย่ๆแบบนี้เพราะเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ด้วยแหละ The Moon ค่ะเขายังคิดหนักอยู่เหมือนกันนะ คิดว่าอืมความรักความสัมพันธ์นี้คงไปไม่ได้แล้วมันไม่มีตัวช่วยแล้ว คือเขาคงแบบเหมือนเขาก็คงตัดแหละในความรักความรักความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนที่มีเสน่ห์หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักมากมายนะคะคนนี้นะ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็คอยดูความเคลื่อนไหวของชาวราศีพิจิกเช่นกันค่ะอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ค่ะอ่าแนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ ของคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกค่ะ The Sun อืม เหมือนประมาณว่าเขาก็คิดถึงอ่ะเขาก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคิดถึง แต่ก็ยังมีความโกรธนะ ก็ไม่ได้พูดคุย เขาก็มีตัวเลือกเยอะเช่นกันไพ่ The World ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติเลยนะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ใครสักคนหนึ่งที่มีตัวเลือกแล้วก็คือเหมือนมีเจ้าของแล้วนะ อ่า แต่เขาก็ยังอยากที่จะสื่อสาร มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารและพูดคุย ยังเป็นมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันได้ค่ะ สองกระทาค่ะ เขารอให้คุณติดต่อไป อ่า เขาอยากพูดคุยกับคุณอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่แหละ แต่ด้วยความที่เขาก็ยังมีความโกรธเช่นกัน แต่ว่ามันน้อยลงแล้วไง มันไม่ใช่แบบว่าเยอะ เยอะเหมือนแต่ก่อนนะ มันก็น้อยลงแล้ว ด้วยความที่ว่าเขาก็คิดดีแหละ อืม สามถ้วยไม่รู้จะโกรธไปทำไมอ่ะ ประมาณเนี้ย ก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ กลับมาพูดคุยกันใหม่ก็ได้นะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีใครสักคนหนึ่งที่มีเจ้าของแล้ว อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกหรือเป็นตัวเขาก็ได้ค่ะ ไพ่อาจจะสลับกัน นะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ของคนรักเก่า ความซื่อสัตย์ อ่า ประมาณว่าช่วงนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าคุณน่ะ อยากจะไปเจอสิ่งใหม่ๆมากกว่า ยังไม่ได้อยากกลับมาหาคุณ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่เขาอาจจะเจอคุณในรูปแบบที่เขาอยากจะได้คนที่ซื่อสัตย์ คือคุณเป็นคนที่ไม่มั่นคงคุณไปเรื่อยๆอ่ะ ประมาณเนี้ยเขาคิดอย่างนั้น เขาก็เลยเหมือนประมาณที่ว่า เขาอยากจะไปเจอคนดีๆ สิ่งดีๆ เขาก็คิดกับคนดีๆนี่แหละ เขาไม่ได้คิดแย่กับคุณนะคะ ก็เหมือนประมาณว่าเป็นมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันได้ค่ะ ของชาวราศีพิจิกนะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อ่าใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ สอบถามราคาได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ